บ้านจำรุงเป็นชุมชนหนึ่งที่มีสื่อเป็นของตนเอง โดยใช้วิทยุชุมชนเป็นสื่อกลาง จากเดิมที่มีการเผยแพร่เสียงตามสายในชุมชนอยู่แล้ว ก็ได้มีการพัฒนาขึ้นกลายเป็นวิทยุชุมชน ด้วยการสนับสนุนตามนโยบายของกองทุนเพื่อสังคม เพื่อให้ชุมชนสามารถผลิตสื่อวิทยุชุมชนได้ด้วยตัวเอง คุณกำพลแม่นหมาย หนึ่งในแกนนำชุมชน และผู้ดูแลวิทยุชุมชนบ้านจำรุงได้บอกว่า เริ่มแรกที่มีการตั้งกลุ่มวิทยุชุมชนบ้านจำรุงขึ้นมีจำนวนสมาชิก สิบห้า คน และได้มีการส่งสมาชิกเข้าไปอบรมการเตรียมความพร้อมเพื่อออกอากาศ เป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม โดยในระหว่างนั้น ผู้คนในชุมชนก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น
วิทยุชุมชนบ้านจำรุงเราเริ่มมาเมื่อ หกปี เราเริ่มออกอากาศมาปีสี่สาม มันเป็นความต้องการของ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่เราทำงานกันเพื่อสังคม แล้วก็เล็งเห็นว่าเราน่าจะมีสื่อของเราเอง เพื่อไปให้ชาวบ้านได้รับรู้ ก็สื่อนั้นก็ คิดว่าน่าจะเป็นวิทยุที่ดีที่สุด เพราะเรามีสื่อของเราเองคือ เสียงตามสาย แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ทั่วถึง ก็เลยคิดว่าวิทยุน่าจะ ทำงานได้ดีกว่า เผอิญเราได้โอกาสจาก ซิป กองทุนเพื่อการลงทุนทางสังคม ให้โอกาสเราคือสนับสนุนเรื่องงบประมาณ เราก็มีโอกาสได้ทดลองเรื่องนี้โดยใช้งบประมาณของซิป มาเป็นการเริ่มต้น เราก็เริ่มลองทำมา คือเรื่องวิทยุนี่เรามันพูดง่ายๆเรายังไม่ถนัดในปีแรกๆหลังจากนั้นมาเราทำมาห้าปีหกปีอันนี้เข้าปีที่หก ก็มีโอกาสคือ ได้มีประสบการณ์มากขึ้น
วิทยุชุมชนบ้านจำรุง ออกอากาศที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ สิบ ตำบล ในรัศมี สิบห้า กิโลเมตร มีรายการออกอากาศทุกๆวัน วันละ สาม ชั่วโมง มีกระบวนการทำงานโดยให้ชาวบ้านที่มีความสนใจ สามารถนำเสนอเข้ามาจัดรายการที่เป็นประโยชน์ เผยแพร่แก่คนในชุมชน
เราเริ่มจากการออกอากาศ เราจะใช้กลุ่ม กลุ่มที่เรามีอยู่ในใน ในชุมชนเรานั้นมามาออกอากาศ เป็นการพัฒนากลุ่มไปโดยโดยทางตรง ให้กลุ่มทุกกลุ่มนั้นมาจัดรายการ โดยเราสนับสนุนเวลาให้ แต่ละกลุ่มนั้นจัดได้ หนึ่งรายการ หนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์ เอารายการของกลุ่มนั้นคือกลุ่มเขาจะมีการประชุมอยู่ ทุกเดือน และกลุ่มก็จะเอาเอางานของกลุ่มนั้นมาบอกทางสื่อให้ องค์กรของกลุ่มได้รับรู้หรือชาวบ้านที่สนใจในเรื่องนี้ได้รับรู้กัน เราจะใช้กลุ่มเป็นตัวตั้งกลุ่มขององค์กรเรา
คุณลุงมนพกว้างขวางหนึ่งในผู้จัดรายการวิทยุชุมชนบ้านจำรุงได้กล่าวว่าวิทยุชุมชนที่บ้านจำรุงนี้เป็นวิทยุชุมชนที่เป็นวิทยุชุมชนจริงๆไม่มีการโฆษณาแอบแฝงรวมถึงมีการนำเสนอสาระที่เป็นประโยชน์ต่อคนฟัง ไม่มีการนำเอาประเด็นที่มีความขัดแย้งมาพูดถึงในรายการซึ่งทำให้คนฟังได้รับประโยชน์จากการฟังวิทยุชุมชนอย่างแท้จริง
ก็พูดเรื่องราวดีๆที่ในชุมชนหรือในตำบลเนี่ยฮะให้ คนที่อยู่ในรัศมีประมาณสักสิบห้าหรือยี่สิบกิโลที่เรากระจายเสียงออกไป ให้เขาได้รับทราบรับฟังว่า ทางอบตหรือทาง องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่แล้วกำลังจะดำเนินการอะไร และสิ่งที่จะทำคือตรงไหนอะไรเงี้ยเราให้เขาฟังประมาณนั้น พูดเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่เป็นอยู่ในชุมชนเนี่ยให้คนฟังเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมา ใช่ง่ายๆ เราทำโดยจิตวิญญาณของคนที่ไปรู้ความจริงมาแต่เราไม่พูดถึงการขัดแย้งเราพูดเรื่องราวดีๆในตำบลของเราเช่น เอ่อตอนนี้นะทุเรียนราคาแย่ ทำไงถึงจะให้ทุเรียนราคาดีก็อย่าตัดทุเรียนอ่อนตอนนี้ยางราคาดีทุกคนก็ต้องพยายามรักษาคุณภาพยางอะไรเงี้ยเราจะพูดเรื่องราวดีๆ พอทำไประยะหนึ่งนะพอผมทำไประยะหนึ่งเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าโอ้มันมีมันมีประโยชน์หรือเป็น การพัฒนาอะไรนั่นหนึ่งอย่าง เหมือนที่ว่า สิ่งที่เราได้พูดให้คนอื่นได้ฟังเนี่ยจากคนเนี่ยคนต่อคนต่อคนเนี่ยมันทำให้เขารู้ลึกไปอีกผมทำรายการแล้วมีความมั่นใจว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยคนอื่นยังไม่รู้ก็มีเพราะฉะนั้นเราได้กระจายองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยคนอื่นรู้บ้างมันเป็น เหมือนคนไง จิตอาสาเนี่ยเองข้าพูดแล้วคนอื่นได้ประโยชน์ได้ความสุขเนี่ยเราก็มีความสุขใจแล้ว แต่พูดเรื่องราวดีๆทั้งนั้นไม่มูไม่พูดเรื่องราวที่ขัดแย้งเราจะไม่พูดเด็ดขาดวิทยุชุมชนบ้านจำรุงเนี่ยการจัดทำรายการจะไม่มีการโฆษณาหารายได้ทั้งสิ้นนะครับผู้ที่มาทำรายการเนี่ยต้องเป็นคนที่มีจิตอาสาเท่านั้น